เมื่อวันที่ 28 มีนาคม เว็บไซต์ข่าวซีเอ็นเอ็นรายงานว่า เกิดเหตุโศกนาฏกรรมมือปืนบุกเข้าไปกราดยิงภายในโรงเรียนประถมโคฟเนนท์ ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนคริสเตียนในเมืองเนชวิลล์ รัฐเทนเนสซีของสหรัฐ เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 6 ศพ ในจำนวนนี้เป็นเด็กนักเรียนวัย 9 ปี 3 ศพ และเป็นผู้ใหญ่อีก 3 ศพ ซึ่งล่าสุดตำรวจเปิดเผยรายละเอียดว่า ผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงอายุ 28 ปี ชื่อออเดรย์ เฮล ซึ่งเคยเข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้มาก่อน โดยโฆษกตำรวจได้รับแจ้งเหตุครั้งนี้ในเวลาประมาณ 10:30 น. ตามเวลาท้องถิ่น พยานเล่าว่าคนร้ายเข้าไปในโรงเรียนจากประตูด้านหลัง พร้อมอาวุธปืนไรเฟิลจู่โจมอย่างน้อย 3 กระบอก กับปืนพกอีก 1 กระบอก แล้วก่อเหตุกราดยิงที่ชั้น 1 และชั้น 2 ของอาคาร ก่อนถูกตำรวจวิสามัญเสียชีวิตบนชั้น 2 ด้านจอห์น เดรก หัวหน้าสำนักงานตำรวจเมืองเนชวิลล์ กล่าวว่า ผู้ก่อเหตุได้เขียนแถลงการณ์ที่บ่งชี้ถึงความไม่ชอบที่ซ่อนอยู่ในใจ จากการที่ถูกส่งไปโรงเรียนคริสเตียน นอกจากนี้เชื่อว่าเธอได้มีการวางแผนมาอย่างดีที่จะก่อเหตุนองเลือดในลักษณะนี้ จากการที่ตำรวจพบแผนที่ที่เขียนรายละเอียดของแผนกราดยิงตลอดจนระบุประตูทางเข้าและตำแหน่งกล้องวงจรปิด อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าเหยื่อผู้เสียชีวิตแต่ละคนไม่มีความเกี่ยวข้องกัน เนื่องจากเชื่อว่ามือปืนเลือกยิงเหยื่อแบบสุ่ม ไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษ